สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแหลมเจริญนะคะกำลังปิกนิกกินปูอยู่นะคะ เราซื้อปูมาจากหาดสุชาดานะคะทุกคน ปูเราก็ ซื้อแล้วก็นึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ แล้วเราก็หั่น หั่นกินง่ายๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มเราก็ไปซื้อจากเซเว่นมา แล้วก็ซื้อข้าวปั้นมาคนละอันนะคะทุกคน บรรยากาศก็ลมเย็นดีไม่ร้อนเลยค่ะวันนี้ เราก็นั่งแบบเสื่อแบบนี้นะคะเนี่ยนั่งปิกนิกเนาะ ง่ายๆชิลๆเนี่ยนั่งกับพื้นทรายแล้วก็ มองทะเลนะจ๊ะ น้องเมียก็นั่งอยู่บนโต๊ะนะคะ นั่งกับพื้นไม่ได้เพราะว่าต้องระวังหมา เดี๋ยวหมามาแบบ กัดเอานะคะ เราก็จอดรถไว้ข้างหลังนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นแหลมเจริญนะคะ แหลมเจริญก็จะมีร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ด แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนะคะ แล้วก็ข้างๆคาเฟ่ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ควรค่าต่อการมาพักผ่อนมากๆ วันนี้เป็นวันจันทร์ หาดตรงนี้ก็จะหยุด ขายพวกเอ่อ รถอาหารรถอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาเข็นรถมาขายของอะไรอย่างเงี้ย เขาจะปิดหาดตรงนี้นะคะ ทุกคน เฉพาะวันจันทร์เพื่อทำความสะอาด ก็มีนักท่องเที่ยวมาปิกนิกแบบเราเยอะเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวขอตัว กินปูก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้กินปูไปแล้ว เอามากินลูกชิ้น ลูกชิ้นจุ่มๆ อืม
ลูกชิ้นนั่งกิน
อืม ลูกชิ้นนั่งกินนะ ไม่ใช่ยืนกิน <laughs> แล้วก็ส้มตำ นี่ ดู ห้าสิบบาทนะเนี่ย ให้เยอะมาก พริกสามเม็ด นั่งที่เดิมตรงนี้ นั่งที่เดิม แต่เวลาเปลี่ยนไปตอนนี้ห้าโมงแล้ว ห้าโมงแสงพระอาทิตย์กำลังสวย
เอาตัว
เนี่ย อาเอ๋ ทุกคนจะปิด อี พี นี้แล้วนะ ก็คือว่ากินปู รับลมชมวิวทะเลที่หาด แสงจันทร์หาดสุชาดา หาดแหลมเจริญ ระยองนะคะ ทุกคน กินส้มตำฟินมากเลยทุกคนมาผ่อนคลาย นะคะ สนุกมากเลย แล้วก็วันนี้ฝนไม่ตกโชคดี เราก็เลยเอาเก้าอี้มานั่งปิกนิก กัน แล้วก็เอาเก้าอี้ขยับมาใกล้ๆทะเล มาดู พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ทุกคนแสงสวยมาก แต่ว่าไม่เห็นดวงอาทิตย์นะ วันนี้เมฆเยอะมาก สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน พรุ่งนี้เช้านะคะ กลับแล้วอาจจะมาแวะ ทานกาแฟ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เจอกัน พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน ไปแล้ว Love you.